สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ ประจำช่วงเย็นๆค่ำๆของวันพฤหัสบดีที่ 23 ตุลาคม 2568 นะครับ ในวันนี้ถือได้ว่าเป็นวันแรกที่เริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะครับ ประจำปี 2568 ตามประกาศอย่างเป็นทางการของกรมอุตุนิยมวิทยา ในช่วงระหว่างตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 26 ตุลาคม 2568 มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนนะครับ ก็จะแผ่ลงมาปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทย ก็คือมันจะแผ่มาปกคลุมทางช่วง จีนด้วยกำลังที่ค่อนข้างแรงนะครับ ทางจีนตอนล่างเวียดนามทางลาว แล้วก็ทางตอนบนของประเทศไทยบ้านเราเนี่ยจะถูกปกคลุมด้วยกำลังอ่อนๆก่อนนะครับ จากมวลอากาศเย็น ก็อาจจะส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยเกิดขึ้นนะครับในช่วงระยะแรกๆบริเวณทางช่วงภาคกลางตอนล่างได้ในบางแห่ง ช่วงที่มีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาถึงนะครับ จากนั้นบริเวณทางช่วงประเทศไทยทางตอนบน ปริมาณของฝนก็จะค่อยๆลดลงอากาศก็เริ่มเย็นตัวลงบ้าง นะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหรือว่าภาคอีสานตอนบนอาจจะมีอากาศเย็นถึงหนาวได้ โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่บนยอดดอยยอดภู ต้องเตรียมความพร้อมแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เพราะอากาศจะค่อนข้างเย็นกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับภาคเหนือกับอีสานตอนบน ก็เตรียมไปสัมผัสอากาศเย็นกันได้นะครับ ในระยะนี้สำหรับสายแคมปิ้งสายท่องเที่ยวนะครับ ตาม ภูเขาแม่น้ำลำธารต่างๆนะครับ ช่วงนี้หมอกเริ่มมาแล้วนะครับ อากาศเย็น มรสุมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือพัดแรงขึ้นนะครับ ในช่วง 1-2 วันนี้ โดยเฉพาะทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ระวังลมแรงมวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาเป็นละลอกละลอก แต่ในบางช่วงที่มีมวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนลง อุณหภูมิจะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีฝนได้ในบางแห่งก็คือเป็นช่วงที่อากาศมันเปลี่ยนกลับไปกลับมาบ้างนะครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูอยู่นะครับ ก็ยังคงถือว่ายังคงเป็น ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ถึงแม้ว่าจะประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ยังคงมีความแปรปรวนค่อนข้างสูง ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนทางช่วงภาคใต้นะครับ เรามาดูทางภาคใต้กันบ้าง โดยเฉพาะทางฝั่งของอ่าวไทยในช่วงนี้ นะครับ เมื่อมีลมหนาวนะพัดแรงขึ้นประกอบกับมีแนวของร่องมรสุมเนี่ย นะครับ มันขยับเขยื้อนจากทางตอนบนแล้วก็เคลื่อนตัวลงมา ปกคลุมทางช่วงภาคใต้ โดยเฉพาะทางตอนกลางแล้วก็สวิงตัวขึ้นลงไปมา ก็จะส่งผลทำให้มีปริมาณของฝนเพิ่มนะครับ ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนัก แล้วก็ปริมาณของฝนตกสะสมนะครับ ฝนที่ตกหนักเบาสลับกันในบางวัน ฝนที่ตกหนักนะครับ อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากคลื่นลมมีกำลังแรงบริเวณที่มีพื้นที่เป็น ฝนฟ้าคะนองตกชุกตกแช่นะครับภาคใต้ช่วงนี้ต้องทำใจเตรียมรับมือนะครับแล้วก็ติดตาม ข่าวสารพยากรณ์อากาศกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนในช่วงปลายเดือนนะครับก็คือตั้งแต่ประมาณคาดการณ์นะครับประมาณการนะตั้งแต่ประมาณ27ตุลาคมเป็นต้นไปถึงประมาณวันที่1พฤศจิกายน2568เนี่ย มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมก็จะเริ่มอ่อนกำลังลง ลมตะวันออกลมจากทางตะวันออกเฉียงใต้กลับมาพัดปกคลุมประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมทางช่วงอ่าวไทยทำให้ประเทศไทยนะครับมีฝนเพิ่มขึ้น และก็มีฝนตกหนักในบางแห่งในบริเวณของพื้นที่ทางช่วงภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกแม้ว่าจะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแล้วก็อาจจะมี ฤดูหนาวที่มีฝนปนๆมาด้วยนะครับทีนี้ถ้าเรามาดูต่อในเรื่องของพายุโซนร้อนเฟิงเฉินกันบ้างนะครับก็ ในวันนี้ก็ยังคงปกคลุมทางช่วงของ บริเวณทางทะเลจีนใต้นะครับแล้วก็ กำลังที่จะขึ้นฝั่งทางช่วงเวียดนามตอนกลางแต่ได้อ่อนกำลังลงแล้วนะครับอ่อนกำลังลงแล้วแล้วก็อ่อนอย่างต่อเนื่องด้วย นะครับเพราะว่ามันมาเจอกับมวลอากาศเย็นหรือว่าบริเวณความกดอากาศสูงจากจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมพอดีนะครับช่วงนี้ โดยเฉพาะทางช่วงเวียดนามทางลาวเนี่ยนะครับมีอากาศเย็นถึงค่อนข้างไปทางหนาวเลยแล้วก็ปกคลุมทางทะเลจีนใต้นะครับ โดยเป็นที่แน่ชัดและก็ชัดเจนนะครับนั่งยันนอนยันแล้วก็ยืนยันแล้วนะครับว่า พายุลูกนี้ไม่เข้าไทยแน่นอน 100% นะครับ 100% นะครับไม่เข้าไทยแน่นอนนะครับแต่อาจจะทำให้ทางช่วงภาคอีสานทางด้านตะวันออกแถวตามโซน จังหวัดนครพนมอย่างเงี้ยนะครับสกลนครมุกดาหารยโสธรอย่างเงี้ย จังหวัดร้อยเอ็ดอำนาจเจริญมุกดาหารศรีสะเกษอย่างเงี้ยก็อาจจะมี ปนฝนได้บ้างนะครับเพราะว่ามันมีพายุแล้วก็ กระแสของลมตะวันออกที่มันมีกำลังช่วงนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่มันจะมีฝนเกิดขึ้นนะครับก็ขอให้ติดตามข้อมูล อย่างต่อเนื่องนะครับเน้นย้ำนะครับข้อมูลนี้ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจ สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงได้หากนำข้อมูลใหม่มาอัปเดตแทนที่สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็ช่วยกันเข้ามาคอมเมนต์ทีว่าอยู่มุมใดพื้นที่ใดของประเทศไทยนะครับสภาพอากาศเป็นเช่นไรนะครับช่วยกันเข้ามาแจ้งเตือนแล้วก็บอกข่าวกันทีนะครับก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้านะครับขอบคุณครับเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกรมอุตุนิยมวิทยากันสักนิดหนึ่งนะครับเป็นประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุฉบับล่าสุดเรื่องของพายุเฟิงเฉินนะครับฉบับที่ 16 เมื่อเวลา 7:00 น. 7 โมงเช้าของวันนี้นะครับ23 ตุลาคม 2568 พายุโซนร้อนเฟิงเฉินบริเวณทางทะเลจีนใต้ทางตอนบนได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้วและเมื่อเวลา 10 นาฬิกา พายุนี้ก็ได้อ่อนกำลังลงอีกเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณชายฝั่งของทางเวียดนามช่วงตอนกลางคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำธรรมดาธรรมดานะครับในระยะต่อไป สำหรับทางช่วงภาคใต้ปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งในช่วงวันที่ 23 ถึง 26 ตุลาคม 2568 เนื่องจากร่องมรสุมนะครับกำลังปานกลางที่พาดผ่านภาคใต้ตอนกลางแล้วก็ตอนล่างมีกำลังแรงขึ้นก็คือมันสวิงตัวขึ้นลงไปมานะครับ ประกอบกับมรสุมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมทางช่วงอ่าวไทยตอนบน ทางภาคใต้ตอนบนแล้วก็ทางทะเลจีนใต้ตอนบน ขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและก็น้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มแล้วก็พื้นที่น้ำท่วมขัง ส่วนคลื่นลมบริเวณทางช่วงอ่าวไทยตอนบนแล้วก็ห่างฝั่งของทางทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณทางช่วงอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังและก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองจากนั้นเรามาอัปเดตคาดการณ์ประจำวันกันบ้างนะครับลักษณะอากาศทั่วไป 23 ตุลาคม 2568 พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งเนื่องจากร่องมรสุมกำลังปานกลางที่พาดผ่านทางภาคใต้ตอนล่างมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบน ภาคใต้ตอนบนและทางทะเลอันดามันตอนบน ขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณทางช่วงภาคใต้โดยเฉพาะบริเวณทางจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงจังหวัดสงขลาและจังหวัดปัตตานี ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองฝนที่ตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณพื้นที่น้ำท่วมขังในระยะนี้ ส่วนคลื่นลมบริเวณทางช่วงอ่าวไทยตอนบนและห่างฝั่งของทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนทางช่วงอ่าวไทยตอนล่างและทางทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณทางช่วงอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวังและก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับประเทศไทยทางตอนบนยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยกับมีลมแรงเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนอย่างต่อเนื่อง ขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณประเทศไทยทางตอนบนโดยเฉพาะภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศเย็นตัวลงในช่วงนี้ อันหนึ่งนะครับเมื่อเวลา 7 นาฬิกาของวันนี้ 23 ตุลาคม 2568 พายุโซนร้อนเฟิงเฉินบริเวณทางทะเลจีนใต้ทางตอนบนก็ได้อ่อนกำลังลง เป็นพายุดีเปรสชันและเมื่อเวลา 10 นาฬิกาพายุนี้ก็อ่อนกำลังลงอีก เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณชายฝั่งของทางเวียดนามตอนกลางแล้ว คาดว่าจะอ่อนกำลังลงอีกเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำธรรมดาในระยะต่อไปนะครับ จากนั้นนะครับคาดการณ์ทางช่วงภาคเหนือก็จะมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 17-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส บริเวณทางยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9-15 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยกับลมแรง โดยมีฝนเล็กน้อยในบางแห่งทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 18-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-16 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ในส่วนของทางช่วงภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง จังหวัดสงขลา จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา และทางจังหวัดนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส ตั้งแต่ทางจังหวัดชุมพรขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป ลมจะแปรปรวนความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ต จังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง และทางจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส ตั้งแต่ทางจังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ทางฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่ทางจังหวัดภูเก็ตลงไป ลมจะแปรปรวนความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15 ถึง ขออภัยครับ 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง